ต่อไปของเจมมาเท่าไหร่
สามร้อยสี่สิบเอ็ด
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเกรดเต็มกี่วิ โอเคเกรดเต็มแล้ว
เต็มละ เขาจุดจุดๆเลยอะจุดจุดๆเลยอะ
ไอ้ เหรอ ไอ้มันงงอ่ะเขางงว่าแบบเฮ้ยมึงเกรดยังไง
เดี๋ยวกูขับกูขับกูขับ
ขำ
โอเคเก็บเต็มแล้วเก็บเต็มแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะ อ่ะกูเกรดเต็มแล้วไปไปต่อเลย
เอาเอาเอา
หมาดิหมาดิ หมาดิ
โดนล็อกไปอีก
บอกเลย โดนไม่ตายไป ตายแล้ว โอ้ยโอ้ย เนี่ยกูเกรดเต็มแล้ว
อืมเหมือนกัน
อันนี้คือแทบไม่มีจังหวะให้เราแบบ ให้วิ่งแบบปกติเลยคือเกรดแบบ
เออ
ใช่ไหม
ทั้งวันนะทั้งวัน
ทั้งวันยังไหว
เอาโชบอลชนไฟฟ้า
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โคตรมันเลย
เออชนชนกันไปเดี๋ยวก็ตายเนี่ยข้างหลังเนี่ย
เออ